เดี๋ยวลูก
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องพายหลิวเตอร์หัวนะครับ วันนี้เราจะพามาดู พ่อพาย
เอาไปถู
อาบน้ำนะครับ <laughs> ขัดขี้ใครสักหน่อย หลังจากที่ไม่ได้ขัดมา ตั้งแต่ตกมันนะครับยังไม่ได้ขัด5 เดือน เรามาขัดกันหน่อยครับวันนี้ โคตรร้อนเลยครับวันนี้ เอาหน่อยเร็ว
เอารถเบนซ์มาขัดเงาครับ
<laughs> นี่
วันนี้เอารถเบนซ์มาขัดเงาแล้วครับ
วะ รถ10 ล้อ
รถเบนซ์รถเบนซ์
รถเบนซ์ ดูเสากระติดเดียวครับพ่อพายขัด เสียวหักมาก <laughs> อากาศร้อนๆก็มา ขัดตัวครับเล่นน้ำไปด้วย ขัดขี้ใครนะครับ
ดีกว่าไม่ควานขัดรถ ปิกอัพ เอาเขาออกจากปิกอัพ
<laughs> แม่ควาน ขัดรถอะไรนั้น
ปิกอัพ
ซาลิง
เป็นจะเร่งหมด
<laughs> ครับเรามารับชมพร้อมกันเลยครับ
เอา
อ่ะคาโต้อ่ะ
ถูเร็ว ถู เป็นถูเร็ว
ขัด
นี่มา
กลัวนะ โอ้
อ้าว
รถดูดซ่วม เดือ เงายังครับ
รถเบนซ์ไม่ได้ขับหลายเดือน
<laughs> รถเบนซ์ไม่ได้ ล้างมาหลายเดือนนะครับมาล้างหน่อย
ถูแล้วลูกถู
นี่ก็
ถูแล้ว
มากับพ่อควานนะครับ ดู เงาครับบนหัว <laughs> สะท้อนกับแสงแดดนะครับ
ทองคำขาวครับ เอาซื้อนี่เขาอยู่ทักงาน เอาไป
น้ำ ครับขัดงาไปพร้อมเลยครับ ขัดทั้งตัวนะครับ ดูเราจะมาดูกันว่า งาพ่อพายจะขาวขนาดไหน
ครับนี่ เพียง โอ้ ต้นไม้จน ดำหมดเลยมึงเนี่ย
ยังร้อนเลย
ยา โอ้โห
ดู ไม้พ่อพายขัดครับ เล็กเหมือนไม้จิ้มแข้วเลยครับไม้จิ้มฟัน โอ้ ดูด่างมาแล้ว โดนน้ำ
พอดูได้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะ
เนียนเนียนไหมจับรุ่นไหน
ล้างก่อน ล้างก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว ตายก่อน
ขัดให้ลูกชายนะครับ โอ้เหลี่ยมเลยครับดู
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จจ้า
งาพ่อพาย
จะขัดอีกรอบเลย
โอ้ยังขาวอ่ะ
เอ๊ะหูแล้วหูแล้ว เดี๋ยวหูแล้วโอ้โห เดี๋ยว เอา
โอ้มันคือห่อน ว่านยังหนาว ว่านยังหนาวเลยมันห่อนแห้ง
ที่หนาววะ
เป็นไงครับรอไหมครับ นี่รอแทบ โอ้พอฟันเทียบไม่ติดครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขัดก่อน อย่ายินลูกพ่อ
ดูสะโพก เซ็กซี่มากครับ ดู พ่อยังนี่ เศร้าขันยัง
นะ
เศร้าขันแล้วบ่ ครับวันนี้ก็พายหลิวก็
หัวลูกกิโล
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไป